ดูดวงทายนิสัยตามวันเกิด คนเกิดวันที่หนึ่ง คนเกิดวันที่หนึ่งจะเป็นคนรักเสรี กล้าหาญและไม่ก้มหัวให้ใคร คนเกิดวันที่หนึ่งของทุกเดือนเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง จนเกือบจะเรียกได้ว่าดื้อรั้น คนเกิดวันที่หนึ่งพอใจที่จะทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเอง และไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไงกับตัวเอง ด้วยมีอารมณ์รุนแรงกระด้างแข็งกร้าว คิดอย่างไรก็พูดไปอย่างนั้น ไม่กลัวว่าจะพูดอะไรออกไป และเมื่อจำเป็นจะต้องต่อสู้กับสิ่งที่เห็นว่าถูกต้องแล้ว คนเกิดวันที่หนึ่งก็จะทุ่มเททุกอย่าง คนเกิดวันที่หนึ่งจะเป็นคนที่กำหนดเป้าหมายของชีวิตไว้สูงสุด และตั้งใจแสวงหาความเป็นเลิศให้กับชีวิตในทุกด้าน แต่ก็จะไม่ยอมบอกหรือแม้แต่แสดงออกให้คนอื่นรู้ว่ากำลังคิดอะไรหรือประสงค์อะไรอยู่ คนที่เกิดวันที่หนึ่งเป็นคนที่มีเพื่อนสนิท แต่ก็มักจะหยิ่งเกินกว่าที่จะบอกให้เพื่อนสนิทรู้ว่ากำลังเจอปัญหาหรือผิดหวังอยู่ คนที่จะเอาชนะคนที่เกิดวันที่หนึ่งได้ก็คือคนที่มีนิสัยเหมือนกัน ซึ่งหากได้พบเจอคนที่มีลักษณะนิสัยเหมือนกันแล้ว เวลาทั้งหมดก็จะยกให้เพื่อนคนนั้นจนหมดสิ้น แต่ถึงกระนั้นก็ตาม คนเกิดวันที่หนึ่งก็ยังไม่ยอมบอกให้เพื่อนสนิทคนคนนั้นรับรู้ถึงปัญหาหรือความคิดที่แท้จริงของตัวเองอยู่ดี คนเกิดวันที่หนึ่งจะหลงรักคนง่าย และรักอย่างลึกซึ้งด้วย แต่ความรักก็เป็นเพียงเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งของคนที่เกิดวันที่หนึ่งที่ปกปิด ดังนั้นความรักจึงเป็นเพียงความลึกซึ้งที่เก็บไว้ในใจก็เท่านั้น ด้วยความที่เป็นคนชอบอิสระและไม่ชอบง้อใคร ชีวิตส่วนใหญ่ของคนที่เกิดวันที่หนึ่งจึงมักชินอยู่กับการอยู่คนเดียวอย่างเหงาๆ แต่ก็ทรนงตน คนอื่นจึงมักมองว่าคนที่เกิดวันที่หนึ่งนั้นไม่มีน้ำใจเอาแต่ใจตัวเอง ดื้อและขี้อิจฉา